อัตตปือขายคำแลกไก่ คือฉายาอมตะของแขวงอัตตปือ ที่สะท้อนถึงความร่ำรวยของสายแร่ทองคำในอดีต ที่หาได้ง่ายจนดูไร้ค่าเมื่อเทียบกับอาหารประทังชีวิต ทว่าในปัจจุบัน แม้จะมีบริษัทข้ามชาติเข้ามาลงทุน ขุดค้นทรัพยากรอย่างมหาศาล แต่ภาพความจริงที่ปรากฏคือ ความรวยของแผ่นดินกับความกินดีอยู่ดีของประชาชน ยังคงเป็นเส้นขนานที่รอการมาบรรจบกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบหก พิธีมอบหินแร่ทองคำ ห้า ก้อน น้ำหนักรวมกว่า ห้าสิบ ตัน จากบริษัทวังตัดไมนิ่งกรุ๊ป ซึ่งเป็นของนักลงทุนเวียดนาม ให้แก่องค์การปกครองแขวงอัตตปือ ถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพและการร่วมมือทางยุทธศาสตร์ โดยมีท่านฟ้ามะงอกแข้ง รองผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทวังตัดไมนิ่ง เป็นผู้แทนส่งมอบ อย่างไรก็ตาม ในสายตาประชาชนคนในสังคมลาว หินยักษ์เหล่านี้กลับทำหน้าที่เป็นเพียงอนุสาวรีย์ที่ย้ำเตือนถึงมูลค่ามหาศาลที่ถูกขุดค้นขึ้นมาจากใต้ดินอัตตปือ ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐานรอบข้าง และคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน กลับยังหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่ได้รับการพัฒนาให้รุดหน้าไปพร้อมกับผลกำไรจากการขุดค้นแร่ของภาคเอกชน แม้ภาครัฐจะระบุว่าหินเหล่านี้จะถูกนำไปจัดแสดงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และการศึกษาทางธรณีวิทยา แต่ในความเป็นจริงคำถามที่ดังก้องอยู่ในใจของประชาชนคนในพื้นที่คือ ทรัพยากรเหล่านี้จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นถนนลาดยางที่มั่นคง โรงเรียนที่มีอุปกรณ์ครบครัน หรือระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงได้จริงได้อย่างไร ในเมื่อปัจจุบัน ความเจริญยังกระจุกตัวอยู่เพียงในเขตสัมปทาน แต่ความลำบากยังกระจายตัวอยู่ทั่วหมู่บ้านโดยรอบ การขุดค้นทรัพย์ที่สวนทางกับความเป็นอยู่ โครงการขุดค้นทองคำของกลุ่มบริษัทวังตัดที่เมืองซานไซ บนพื้นที่หลายพันเฮกตาร์ รวมถึงการได้รับสัมปทานขุดแร่เหล็กและแร่หายาก เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า อัตตปือคือแผ่นดินทองของประเทศ และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของอุตสาหกรรมสกัดทรัพยากร อย่างไรก็ตาม ตลอดระยะเวลาสัมปทานที่ผ่านมา ความมั่งคั่งเหล่านี้กลับดูเหมือนจะไหลผ่านชุมชนไป มากกว่าจะไหลลงสู่ชุมชน การเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างถนนลาดยาง ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ในการขนส่งผลิตผลทางการเกษตร กลับยังคงเป็นไปอย่างยากลำบาก ประชาชนจำนวนมากยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนถนนลูกรังที่กลายเป็นโคลนในหน้าฝน และฝุ่นฟุ้งในหน้าแล้ง ทั้งยังเข้าไม่ถึงไฟฟ้าที่เสถียรหรือแหล่งน้ำสะอาดที่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ข้อมูลล่าสุดจากท่านกงใจ ศรีดาวงศ์ หัวหน้าแผนกกสิกรรมและสิ่งแวดล้อมแขวง เผยตัวเลขที่น่ากังวลว่า แขวงอัตตปือยังมีครอบครัวยากจนสูงถึง สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด ครอบครัว และมีหมู่บ้านอีก สิบสี่ แห่ง ที่ยังขาดโอกาสในการพัฒนาอย่างสิ้นเชิง ตัวเลขนี้สะท้อนความเหลื่อมล้ำที่แสนสาหัส ในขณะที่เครื่องจักรหนักกำลังทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อขุดทองคำมูลค่ามหาศาลออกจากดิน แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังต้องสู้ชีวิตด้วยการทำเกษตรตามยถากรรม พึ่งพาเพียงลมฟ้าอากาศ และเครื่องมือแบบดั้งเดิม ยิ่งไปกว่านั้น ในหลายพื้นที่ยังมีรายงานถึงผลกระทบซ้ำซ้อนจากการสูญเสียที่ดินทำกิน เนื่องจากที่ดินผืนงามถูกนำไปมอบเป็นสัมปทานให้แก่กลุ่มทุนต่างชาติ เพื่อทำเกษตรกรรมเพื่อเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว การสูญเสียฐานทรัพยากรที่ดินไปสู่มือทุนข้ามชาติ ไม่เพียงแต่ทำลายวิถีการพึ่งพาตนเองของชาวบ้าน แต่ยังเป็นปัจจัยที่ซ้ำเติมความยากจนให้หยั่งรากลึกลงไปอีก เมื่อคนในพื้นที่เปลี่ยนสภาพจากเจ้าของที่ดิน กลายเป็นเพียงแรงงานรับจ้างในแผ่นดินเกิดของตนเอง ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวดูว่า แต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันยังไง กับข่าวที่กลุ่มบริษัทวังตัดไมนิ่ง ซึ่งเป็นของนักลงทุนเวียดนาม ได้ส่งมอบหินแร่ทองคำจำนวน ห้า ก้อนใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักรวมกันมากกว่า ห้าสิบ ตัน ให้แก่หน่วยงานปกครองแขวงอัตตปือ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพและการร่วมมือทางยุทธศาสตร์ คนแรกได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงพรรครัฐบาลว่า ขายทรัพยากรชาติจนหมดเกลี้ยง เขาขายได้เยอะจนเขาเอาเศษมาแบ่งให้ ต่อไปลูกหลานเหลนจะได้เห็นแค่ภูหัวโล้น คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ถึงทรัพยากรของชาติว่า คิดว่าเป็นสมบัติของประเทศชาติ ที่ไหนได้มันเป็นของนายทุนเอกชน นายทุนเป็นเจ้าของ เขาจะให้ก็ได้ ถ้าไม่ให้ก็อดได้ นายทุนยังใจดีที่เหลือไว้ให้ลูกหลานได้ดู ทุกอย่างจะค่อยทยอยหมดไป หายไป คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ขุดค้นเอาไปจนหมด แล้วเอาหินที่มีทองคำติดมาตั้งไว้ให้ดู กลัวประชาชนไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเคยมีทองคำ คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ผู้เฒ่าเคยพูดว่าขายคำแลกไก่ แล้วสมัยนี้พี่น้องเรียกว่าขายอะไรแลกอะไร พี่น้องคนไหนรู้ช่วยบอกที คนต่อมาเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ว่า สมัยก่อนอัตตปือขายคำแลกไก่ก็พอได้กิน แต่พอมายุคนี้อัตตปือขายคำแลกกับโขดหินใหญ่ คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า เขาขุดค้นเอาไปจนหมด แล้วก็เอาก้อนหินมาตั้งไว้ให้ดูต่างหน้า ว่าครั้งหนึ่งอยู่ประเทศลาวเคยมีบ่อทองคำมากที่สุด คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า สมัยพรรคประชาชนปฏิวัติลาวฉลาดส่องใส ขายลายเซ็นแลกกับสารเคมีที่ร้ายกาจ ธรรมชาติถูกทำลายเพพัง คนต่อมากล่าวว่า ทั้งเจ้านายและลูกน้องดีใจที่ได้ก้อนหินมาไว้ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยของขวัญที่เขาให้ก็เป็นทรัพยากรของตัวเองอีก ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดจึงจะเหมาะสม คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร แต่เสียดายที่ผลประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นของบริษัทเอกชน ทรัพย์ในดินสินในน้ำของประเทศลาวของคนลาว แต่ประชาชนกลับไม่ได้ประโยชน์ ถ้าเอามาสร้างเส้นทางให้ประชาชนสัญจรไปมาได้สะดวก สร้างโรงเรียนดีๆให้ลูกหลาน สร้างโรงพยาบาลบริการประชาชนให้ทั่วถึง โดยเฉพาะแขวงอัตตปือมันจะดีมาก ขอแบบนี้ได้ไหมท่านผู้ใหญ่บริษัท และท่านผู้ใหญ่ที่อนุมัติโครงการสาธุ คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า มอบเป็นเส้นทางดีๆให้ประชาชนใช้สัญจร จะดีกว่ามอบก้อนหินสีเหลืองนี้ด้วยซ้ำ คนต่อมากล่าวว่า เขาเอามามอบให้ดูเป็นขวัญตา ว่าครั้งหนึ่งในอดีตเคยมีบ่อทองคำที่กว้างใหญ่ เพราะต่อไปภายภาคหน้าจะไม่มีให้เห็นอีกแล้ว เหลือไว้เป็นตำนาน คนต่อมากล่าวว่า ไม่ขออะไรมาก แค่ขอให้มอบเป็นเงินเพื่อนำไปพัฒนาเส้นทาง เพื่อประชาชนจะได้เส้นทางใช้สัญจรไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบาย เพราะเท่าที่เห็น แขวงไหนๆก็เห็นมีสัมปทานขุดค้นแร่ทองคำแต่สภาพเส้นทางยังเหมือนเดิม และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า แปลกเนาะประเทศมีทรัพยากรมาก แต่เศรษฐกิจกลับไม่ดี ความเจริญไม่พัฒนาไปไหน
ເຮົາອີງໃສ່ແຕ່ຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດຫຼາຍເກີນໄປ ຫຼາຍປະເທດນີ້ເຂົາບໍ່ມີໃນຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ ຂໍອະໄພພວກສາຍ ສິງກະໂປມີຫຍັງ ນ້ຳກໍຍັງຊື້ນຳມາເລເຊຍ ແຕ່ເຂົາພັດຮັ່ງ ເຫັນບໍ່ ເຮົາຂຸດບໍ່ຄຳຈັກເທົ່າໃດບໍ່ບໍ່ເຫັນຮັ່ງ.